เขายืนไหม
ได้เก้าอี้ไหน เก้าอี้มาแล้วไปยืนเลยเร็ว มาพูดขึ้นมาสวัสดีครับหน่อย อ่ะพูดหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับกล้องก่อนเร็ว
สวัสดีครับน้องพี่อย่าจับสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคนไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊าย
ร้องเพลงพ่อทีหนึ่งซ่าจะแบบสั้น
อะไรร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยสั้นๆร้องยังไง
น้องพี่ไหนบอกพี่สิหนูมางานอะไรวันนี้ งานบิ๊กซี
เออ
บิ๊กซีอะไรพูดไม่จบเลย บิ๊กซีพลัส
เออ
ๆขอบคุณนะครับอ่ะพูดขอบคุณทุกคนหน่อยขอบคุณครับ
ครับเร็ว
สั้นๆหนึ่งรอบได้ไหม
ระวังลูก พอลูก เอาแล้วไป
บ๊ายบายพี่พี่เดี๋ยวบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
ได้
พี่ครับ
ถ่ายรูปแทน
น้องพี่พี่อย่าทำพี่พี่อย่าทำ
ต้องเอาไมค์ออกนะ
เอาไม้ออกดีกว่า
ได้เพราะว่าไม่งั้นยากมากเลยครับ
ขอนั่งใหม่จ้าขอนั่งใหม่จ้า
นั่งก็ได้นั่งก็ได้เดี๋ยว
นั่งวันนี้นั่งวันนี้นั่งวันนี้
ตั้งระวังตื่นนั่งวันนี้ไหมนั่งโต๊ะไหม ลงกันน้องพี่ นั่งลง
นี่น้องพี่นั่งนะ
ลงโอเคหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเดียวไม่สนใจครับโอเค
พี่มองกล้องก่อนน้องกล้องพี่หน่อยสิอุ่นมีพี่เล็กมานะ
นู่นนู่นนู่นกล้องนู้นลูก
ผมก็สั่งลูกผมไม่นั่ง อย่างนั้นเสร็จตั้งก่อน
เดี๋ยวต้อง
น้องพี มีพี่มีพี่เจอ น้องพีครับ
น้องพีครับ
อาการเป็นไงนะ อาการเป็นไงอ่ะ
นี่ไงพี่เอ็มมาแล้ว
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
นั่งเลยค่ะ เด็กๆนั่งเลยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ โอเคได้ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวให้กินนะคะ นั่งลงเลยครับ สวัสดีครับ พี่ธีร์สวัสดีครับ พี่ธีร์ครับ
สวัสดีหน่อยลูก
กำลังได้รถคันใหม่มา อะไรนะ อยากได้รถค่ะ ขอรถให้น้องหน่อย ขอรถให้พับพีหน่อยครับ เอาไดโนเสาร์โอเค นั่งเลย เดี๋ยว โอ้โห <laughs> เดี๋ยวให้คุณบีมค่ะนะคะทักทายแฟนคลับคนนี้นึงค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ก็ สวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจ พ่อ
พ่อ <laughs> ให้กำลังใจพ่อใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พ่อ
อ๋อทั้งสามโอเค
จริงๆตอนนี้ อยากให้บิ๊กซีนี่คือจ้างมามีด้วยอีกสักคนนะฮะจะได้
มาช่วยทุกคน
โอเคโอเคขอบคุณนะครับผม
แฟนคลับเยอะมาก แล้วก็เมื่อวานเป็นวันแม่ด้วย
ใช
ที่บ้านมี่กิจกรรมอะไรในครอบครัวบ้างไหมคะ
โหเมื่อวานนี้ก็คือแบบว่าเราแบ่งเลยครับว่าช่วงกลางวันนี่คือเป็นของบ้านออย
อืม
เพราะช่วงเย็นก็คือเป็นของบ้านของพ่อเองนะครับก็เดินสายเพื่อเดี๋ยวลูกใจเย็น ไป นี่แหละไปถ่ายรูปไปแบบว่า รวมตัวกันในครอบครัวเรียกว่า30
ค่ะ
ปีนี้ก็ยังหนุ่มแน่นนะฮะ
หนุ่มแน่
<laughs> อายุน้อยกว่าผมเยอะ
ก่อตั้งมาในยุค 90
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญค่ะวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากมาร่วมฉลองกับเรานะคะ เป็นลูกค้าคนพิเศษของเราด้วยที่รับสิทธิพิเศษจาก Big Point ด้วยใช่ไหมคะคุณบีมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ยินดีกับคนที่แบบว่าเป็นผู้โชคดีนะครับของ Big Point นะครับ
ค่ะนะคะพิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่มาวันนี้
โอ้เขามีต้องเข้าไปดูในแอปครับก็เพราะว่ามันมีพวกส่วนลดต่างๆแล้วก็สะสม point ได้ด้วย
โอ้โหนะคะ
ใช่ครับ
และพิเศษนอกจากสะดวกสบายมีของนะคะ ใช้มีของแบบที่สั่งนะคะ ไปไว้ที่บ้านได้ก็คือบริการส่งนะคะ
ครับผม
ให้ที่บ้านพิเศษมากๆก็คือตัวแอป Big C Plus ค่ะนะคะ ก็ยังมีเป็นสิทธิพิเศษมีเป็น <laughs>
กำลังจะพูดถึง
กิจกรรมด้วย
ที่ไม่ต้องใช้
ค่ะ
point นะ ทำให้อีกลูก
กินอีกจะเอาช็อกโกแลตอีก โอเค อร่อย
หมดแล้วลูกเขายังไม่ได้เป่าของเป่าเค้กเลยและนี่ที่เหลือนี่ ที่หยิบมานี่คือเขาเอาไปแจกทุกคนนะที่อยู่รอบๆนี้ลูก
โอ้ยิ้ม
ต้องมีคนที่ไม่ได้ไปนะลูกเนี่ย
ยิ้ม ยิ้ม
We are Fresh นี่คือได้ไม่ครบทุกคนแล้วนะเพราะว่าหนูกินไปแล้วเนี่ย
เป็นไรไหมไม่เป็นไรเนาะเป็นไรไหมคะไม่เป็นไรหรอก
เป็นไรไหม เป็นไรไหมทุกคน คือแย่งกันอีกแย่งจะเอาชิ้นที่เรา
อ๋อ ใช่เดี๋ยวมีทุกคนแย่งกันอ่ะพูดถึงอีกแคมเปญหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
Happy Wednesday ทุกวันพุธเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบพิเศษมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้แอป
ค่ะ
Big C Plus นะครับผมเพราะว่ามีการแบบเหมือนแจกของมีของแบบพิเศษที่แบบว่าแจกไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียคะแนนหรือว่าใดๆเลยนะครับผม
ค่ะคือไม่ต้องใช้ point แรกอะไรใดทั้งสิ้นนะคะก็คือเราแจกอะไรนะครับ
ใช่ครับ มีปัญหาครับเพราะว่าให้ของลูกผมไม่ครบ2คนอุ้ย
อ๋อ
โทษ
ให้มีเขาก็คือขันรถหนึ่งคัน เดี๋ยวเอารถให้เดี๋ยวเอารถให้ครับนี่ครับโอ้เครื่องบินด้วย วันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปค่ะ Big C Plus นะคะทำการดาวน์โหลดได้ฟรีเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกในการดาวน์โหลดใช่ไหมคะทุกคนไปลงทะเบียนก็จะแจก Big Point นะคะ300คะแนนเลยทีเดียวค่ะรอช้าไม่ได้นะคะต้องรีบดาวน์โหลดนะคะเปิดมือถือก็ดาวน์โหลดแอปกันได้เลย
ใช่ครับเป็นแอปที่มีประโยชน์มากจริงๆนะครับผม
นะคะแล้วก็สะดวกมากๆค่ะนะคะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านก็คือสั่งของได้บริการส่งให้ฟรีอีกด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะสินค้าราคาก็ถูกสะดวกสบายมีคูปองให้กับลูกค้ามีให้365วัน
ครับผม
เขาจะมีคูปองให้กดเข้าไปดูเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับมีทุกวันเลยนะครับให้เข้าไปดูว่าแบบว่าวันนี้เรามีสิทธิพิเศษอะไรใดนะครับมีคูปองพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
จริงๆต้องเข้าไปดูแอปทุกวันจะได้รู้ว่าเอ้ยวันนี้อาจจะมีของที่แบบว่าเราอยากได้หรือว่ามีสิทธิพิเศษอะไรที่แบบมันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยนะครับผม
ค่ะ ค่ะเข้าไปเช็คเรื่อยๆไม่จำเป็นแบบว่าอู้เนี่ยได้ผ้าอ้อมจังเลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปเช็คแป๊บหนึ่งก็ไม่ต้องเราเข้าไปปุ๊บอาจจะมีแบบอุ้ยมีคูปองส่วนลดอันนี้
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ชิ้นนี้นะคะเรากดรับได้เลยกดแลกได้เลยใช่ไหมคะพระพีครับ
อืม ใช่ กดไว้ก่อน
<laughs> พระพีได้ของเล่นอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหนะคะอ่ะโอเคนอกจากจะมีสินค้าราคาถูกสะดวกสบายแล้ววันนี้วันเกิดครบรอบ30 ปีเรามีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอครับขนาดนั้นเลย
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
เนี่ยเหรอครับ
เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะการฉลองวันเกิดสิ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือเค้ก
ใช่ครับทุกคนคงเห็นแล้วนะฮะ
เห็นเค้กวันเกิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมฉลองกันโดยการเป่าเค้กพร้อมกัน
เค้กวันเกิด อ๋อดีเลยครับ
นะคะโดยการเป่าเค้กพร้อมกันนะคะวันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยนะคะแต่ว่าอะไรนะคะพระพีพิธีคะพระพีพิธีครับอยากเป่าเค้กหรือยังครับ อ๋ออยากกินไม่ได้อยากเป่า
อยากกินข้าวช็อกโกแลต
โอ้ วันนี้พระพีอยู่ที่ไหนครับตอนนี้พระพี
ยังไม่กินครับ
ที่ไหนนะ
ไม่กินปั๊บ
Big C Plus ด้วยนะ ฮะ
Big C Plus นะคะ
เปิดให้ลูกกดบ่อย เลยจำได้
พี่ธีไปแล้วพี่ธี
ทำอะไรลูก
พี่ธีเดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกันนะพี่ธีนะ
อย่าพึ่งลูกเดี๋ยวเป่าเป่าเก็บไว้บ้างลูก มานี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณบีมเดี๋ยวยืนขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะคะ พ่อพี่ธีครับเดี๋ยวเราจะได้เป่าเค้กแล้วนะครับ ขออนุญาตนะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ในช่วงของเฉลิมฉลองในการเป่าเค้กนะคะ ทุกท่านด้านหน้าจะได้เป็นคู่มือถูกไหมคะคู่มือค่ะอย่าเพิ่งจุดนะ ฟังสัญญาณจากดิฉันนะคะ จะได้จุดพร้อมๆกันจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ อันดับแรกค่ะก็จะร้องเพลง Happy Birthday กันก่อนเค้กกันนะ
พี่ธีอยากกินไหมอยากกินเค้กไหม
อยากกินไหมคะ
ไม่กินหรอเป่าอยากเป่าเทียนไหม
อยาก เป่าเทียนไหมคะ
เป่าไหมครับ ไม่หรอ
เรามาเป่ากัน
งั้นพ่อเป่าได้ไหมเป่าให้พ่อได้ไหม
พ่อเป่าได้ไหมคะ
เป็นวันเกิด
ได้โอเคนะคะได้นะคะ
น้องพี่
กินไปอีกแล้วแล้วต่อไปค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากทางบิ๊กซีนะคะให้เกียรติขึ้นมาเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีร่วมกันค่ะเรียนเชิญคุณบุษยายินดีผู้จัดการสาขาบิ๊กซีพระราม 4 ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณณฤมลปิยวัฒน์ด้วยนะคะโดยผู้บริหารของเราทุกท่านค่ะ จะมาร่วมกันทำการค่ะเป่าเค้กนะคะ เชิญอยู่บริเวณด้านหลังเค้กนะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะมีคัพเค้กนะคะแล้วก็เทียนให้นะคะเดี๋ยวยืนชิดกันสักครู่นะคะช่างภาพขออนุญาตเก็บภาพกันสักครู่ค่ะ พี่ดีกับพ่อพีนะคะมองกล้องนะคะเดี๋ยวเราจะได้เป่าเค้กแล้วนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ <laughs> ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน คุณรบค่ะโอ้ยต้องให้ช็อกโกแลต ให้ช็อกโกแลตนิ่งเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะคะมองกล้องที่ช่างภาพตรงกลางของเรานะคะกินไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนั่นแหละค่ะพี่ดี ชิ้นที่3แล้วนะ ชอบช็อกโกแลตมากเลยค่ะชอบช็อกโกแลตเลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเราจะแจกคัพเค้กนะคะพร้อมกับเทียนให้กับผู้บริหารทุกๆท่านค่ะส่วนนะคะด้านล่างรวมถึงทุกๆท่านที่อยู่ในงานเดี๋ยวมาร่วมกันร้อง
ติดนะ อีกนิด
เดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะ โอเคค่ะ
ได้ไหม
มองกล้องนะ ค่ะพี่ธีคัพเค้กเก็บแป๊บนึงนะ คัพเค้กแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามีคัพเค้กค่ะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ให้ผู้บริหารเราด้วยนะคะ เราจุดเทียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อๆจะร้องเพลง Happy Birthday ไปด้วย ขอไมค์ให้พ่อๆหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวพ่อเป็นต้นเสียงนะ คุณบีมเป็นต้นเสียงนะคะ เดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมกัน ด้านล่างอย่าเพิ่งจุดพลุมือจนกว่าจะฟังสัญญาณได้ยินสัญญาณนะคะ เราอยากถ่ายภาพที่สวยงามกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อๆร้องเพลง Happy Birthday เดี๋ยวเป็นต้นเสียงนะคะ แล้วทุกคนร้องพร้อมกันนะคะ เอาแบบให้ดังเลย ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ มองกล้องก่อนนะคะ 1 2 3มองกล้องค่ะพ่อพีพี่ธีร์ค่ะมองกล้องค่ะยิ้มค่ะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เอาเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขออีกรอบใช่ไหมอ่ะอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งค่ะ
Happy birthday.
โอ้โห อ่ะเป่านะคะผู้บริหารทุกท่านเป่าเค้กพร้อมกันค่ะ เป่าเทียนพร้อมกันเลย พิธีเป่าแล้วมองกล้องด้วยนะคะ
Happy birthday พี่ซี
อ้าว สุดยอดนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ เราจะมีพลุมือให้นะคะ ทุกท่านด้านหน้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวพร้อมนะฟังสัญญาณนะคะ ฟังสัญญาณนะ เดี๋ยวขอพลุให้ผู้บริหารของเราหน่อยค่ะ ให้เอาพลุให้ผู้บริหารหน่อยค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมคะ
คนหนึ่งกินสนุกนะอีกคนหนึ่ง
พี่ธีจะดึงพลุไหมคะ ดึงพลุไหมครับเดี๋ยววางคัพเค้กก่อนเดี๋ยวดึงพลุนะ เดี๋ยวฟังสัญญาณนะคะ ฟังสัญญาณพร้อมๆกันนะ1 2 3แล้วค่อยจุดนะคะแล้วค่อยดึงนะคะ1 2 3 30 ปีบิ๊กซี โอ้โห ขอบคุณมองกล้องมองกล้อง พร้อมนะคะยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ อีกทีนะ1 2 3ยิ้มค่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตน่ารักเนอะน่ารักมาก วันนี้ทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองกันค่ะ 30 ปีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปนะ เย่นะ กดไลค์นะ เย่นะคะ ขอนิดนึงค่ะ อุ้ยท่าอะไรอ่ะน่ารัก พร้อมนะคะ พี่ธีร์พระพีพร้อมนะ มองกล้องนะคะ ผู้บริหารมองกล้องตรงกลางนะคะ หนึ่ง สอง สาม เป็นรูปเลยค่ะ เป็นรูปสัญลักษณ์ค่ะสัญลักษณ์บิ๊กซีนะคะ ทุกท่านเอาใหม่นะคะหนึ่ง สอง สาม โอ้ย นิ่งไว้ก่อนนะคะ นิ่งไว้ก่อนนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ Hi บ๊ายบายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านภาพตรงกลางนะคะ หนึ่ง พระพีพี่ธีร์ครับมองกล้องครับหนึ่ง สอง สาม บ๊ายบายไปได้แล้วโบกมือได้หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้นะคะอ่ะขออีกหนึ่งรูปค่ะหนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งรอบค่ะครบรอบ 30 ปีบิ๊กซีนะคะ ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณบุษยายินดีสุขนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่สายธุรกิจบริหารคุณค่าลูกค้า บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนค่ะ และก็ขอบพระคุณค่ะ คุณกฤษกรอาคมทอง นั่งบนโซฟาเลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะคะ นั่งบนโซฟาตรงกลางได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมาถ่ายรูปกับพระพี่นะคะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวพระพีแบบว่าโพสหล่อๆถ่ายรูปกับ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะ เดี๋ยวนั่งรอกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวพระพียิ้มหล่อๆเลย